อ่ะชวบวันนี้อยู่ผมอีกเช่นเคยนะครับเต็กแสงจาก THREE CONCEPT นะครับวันนี้ใครที่ติดตามหน้างานท่าน้ำนนท์อยู่นะครับผมพามาอัปเดตกันแล้วนะครับตอนนี้งานเสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดกันดีกว่าด้านหน้าคนเดินผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวถ่ายทำไม่สะดวกนะครับมาตามผมมา โอเคมานะครับเข้ามาถึงดูอันนี้ก่อนเลยประตูก่อนนะครับสำหรับประตูหน้างานนี้พื้นที่ที่มันเหลือตรงนี้มีน้อยมากๆนะครับเกือบเกือบเมตรเท่านั้นเองฉะนั้นเราจึงออกแบบให้ใช้เป็นประตูบานเปิดนะครับหรือว่าบานสวิงนะครับแบบนี้อ่าอาจจะไม่มีตัวปรับโชคนะครับที่จะปรับเป็นสอง step สาม step อย่างนั้นได้นะครับเพราะว่ามันจะได้ง่ายสะดวกในการเปิดเข้าเปิดออกเพราะเดี๋ยวเด็กนักเรียนในเวลาเลิกเรียนจะมีจำนวนเยอะมากนะครับเสร็จจากประตูเออบอกอีกหน่อยประตูเราเลือกสีได้นะเฟรมเนี่ยก็เลือกสีได้กระจกก็เลือกสีได้เช่นกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูเคาน์เตอร์กันบ้างนะครับเคาน์เตอร์เนี่ย ท่านจะอาจงงๆว่ามันคือวัสดุอะไรกันแน่ใช่ไหมเพราะเห็นมีไม้มีอะไรเนี่ยสรุปมันคืออะไรบ้างนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อคลิปก่อนนะครับมันเป็นการ combine กันนะระหว่างงานก่อกับงาน built-in เข้าด้วยกันอย่างลงตัวนั่นเองโดยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนื้อตรงเนี้ยเราใช้เป็นวิธีการก่อเคาน์เตอร์แบบปกติทั่วไปนะครับแต่ปกติ top เราต้องเป็นหินใช่ไหมหลังนี้เพื่อให้มันคุมโทนเราจึงเลือกเป็น top ไม้นะครับเป็น top ไม้ยางประสานนะครับก็เอามาตกแต่งขัดมันให้มันดูเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นแต่สิ่งที่พิเศษคือตรงนี้นี่ตากล้องเดี๋ยวมา pan ให้ลูกค้าดูสักนิดนึง เห็นไหมตรงนี้มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์กันสักนิดนึงนะครับเนื่องด้วยว่าทางลูกค้าเราเนี่ยอยากจะใช้ประโยชน์กับใต้เคาน์เตอร์นี้ด้วยไม่อยากให้มันปล่อยไว้เป็นที่เก็บของโล่งๆเดี๋ยวจะเสียพื้นที่ไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับเลยได้ติดต่อเพิ่มงานกับเราขอเป็น built-in เพิ่มชั้นพวกนี้ไปด้วยนะครับเพื่อให้มันสอดสอดรับกับฟังก์ชันการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับนี่เดี๋ยวผมโชว์อะไรสักนิดนึงมันไม่ใช่เป็นบานเปิดแบบปกตินะอย่างเงี้ยเขาเรียกบาน soft มัน soft ยังไงใช่ไหมนี่ผมโชว์ให้ดู ฟึบแน่แน่เป็นไงแอบใส่ detail เล็กน้อยนะครับอ่านะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างอีกหนึ่ง detail ยังไม่หมดนะเดี๋ยวเปิดโชว์อีกทีนึงท่านเห็นชั้นพวกนี้ไหม สมมติว่าอยากจะใส่ของที่มันมีขนาดใหญ่กว่าเดิมเนี่ยที่มันเกินจากช่องนี้ทำไง นี่ไงถอดประกอบได้ครับคุณผู้ชมนะครับก็เรียบร้อยดีคือที่อยากจะพูดเนี่ยคืออยากถ้าใครติดตามมาจากคลิปแรกนะครับ จะทราบเลยว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเยอะขนาดไหนนะครับหรือถ้าใครเป็นผู้ชมใหม่นะครับลองเข้าไปดูคลิปก่อนก็ได้ว่าตอนแรกเนี่ยหน้างานนี้มันเป็นแบบไหนสภาพไหนนะครับเคาน์เตอร์ยังไม่เสร็จเลยยังครึ่งมีแต่ขามองภาพไม่ออกใช่ไหมตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมพาชมรายละเอียดส่วนอื่นๆต่อกันนะครับมีอีกหลายจุดซ่อนปลั๊กตรงนู้นตรงนี้เพื่อให้มันเข้ารับกับฟังก์ชันที่ลูกค้าต้องการนั่นเองและก็มีอีกหนึ่งอย่างนะครับที่วันนี้เราได้ทำการถอดออกไปก่อนเพราะเดี๋ยวลูกค้าจะนำเคาน์เตอร์ที่เป็นตู้ไอติมนะครับย้ายเข้ามาซึ่งมีขนาดใหญ่เลยถอดไว้ก่อนแต่อยาก present นะครับให้เพื่อนผู้ชมได้ดูตรงนี้จริงๆแล้วมันมีไอ้เจ้าประตูบานนี้ เราจะเรียกกันว่าประตูคาวบอยประตูคาวบอยคือไงที่มันจะผลักเข้าผลักออกได้อิสระครับเพราะว่านี่บานพับของมันนะนี่เขาเรียกอย่างนี้เขาเรียกกันนี่บานสปริงนะครับมันจะยืดหดได้ให้ตัวได้ไม่ต้องกลัวเลยว่าผลักแรงๆแล้วไม้จะฉีกหรือเปล่าไม่ต้องกลัวนะครับเราเลือกสรรวัตถุดิบแบบว่าวัสดุเออพูดวัตถุดิบเป็นอาหารเลยชั้นดีมาให้ท่านลูกค้าของเราแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูนี้บ้างดูภาพรวมความเรียบร้อยของงานเคาน์เตอร์กันบ้างนะครับสำหรับใครที่ต่อเติมเคาน์เตอร์แบบปกติทั่วไปที่เขาต้องทำกันอะ เอะอะก็กระเบื้องใช่ไหม top ก็ต้องหิน pattern เข้ามาแบบนี้สิมันต้องแบบนี้เคาน์เตอร์เนี่ยใครใครเป็นคนบัญญัตินะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเราสามารถ adapt ปรับเปลี่ยนตามดีไซน์ที่เราชื่นชอบได้เช่นกันนะครับอย่างเช่นหน้างานนี้ลูกค้าเบื่อแล้วเคาน์เตอร์แบบเดิมๆนะครับดูโบราณดูไม่ทันสมัยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยากปรับเปลี่ยนบ้างเราจึงให้ทางสถาปนิกเนี่ยไปค้นหา material มาว่าสไตล์ที่ลูกค้าเป็นอย่างเงี้ย reference ลูกค้าเป็นแบบเนี้ยมันมีวัสดุไหนบ้างนะครับสิ่งที่เราได้ข้อสรุปก็คือเราใช้เป็นแผ่นไม้ระแนงนะครับหรือว่าเขาจะเรียกกันระแนง ดับเบิลยู พี ซี อ่ะนะครับแบบสำเร็จรูปและนำมาออกแบบจัดวางนะเก็บเศษให้มันเรียบร้อยแล้วก็นำกุเข้าไป ซึ่งผมบอกเลยดีไซน์แบบนี้นะครับแปลกใหม่มากๆนะครับแล้วก็ดูลงตัวอีกด้วยพอเสร็จออกมาเห็นไหมคุณผู้ชมเออแล้วก็อยากจะบอกอีกหนึ่งอย่างไหนคลิปก่อนบอกว่าพื้นเป็นไอ้นี่ไงอีพ็อกซี่ไง บอกงี้ครับจริงๆเนี่ยอีกอีกอีกประมาณสามวันนะครับมันจะถึงฤกษ์กำหนดเปิดร้านของทางลูกค้าแล้วนั่นก็คือวันลอยกระทงใช่ไหมซึ่งตอนนี้เหลือเวลาสามวันไม่ทันอย่างแน่นอนในการที่จะให้ไอ้สีอีพ็อกซี่เนี่ยมันเซ็ตตัวแล้วก็สามารถใช้งานได้โดยไม่ลอกล่อนนะครับเราจึงพูดคุยกับลูกค้านะครับมีการปรับเปลี่ยนแผนกันนิดหน่อยนะครับเลยเลือกใช้จบที่วัสดุนี้นะครับเป็นเสื่อน้ำมันชนิดหนาพิเศษสักนิดนึงนะครับเลือกลายให้มันเข้ากับดีไซน์ของร้านได้มากที่สุดนะครับเพื่อให้มันทันเปิดร้านไปก่อนนะครับกำหนดส่งงานของเราไปก่อนลูกค้าจะได้คืนทุนนะเปิดให้มันทันเทศกาลลอยกระทงนะครับจะได้ถอนทุนคืนบ้างหมดไปประมาณนึงนะครับแต่ไม่เยอะไม่เยอะเดี๋ยวบอกราคาทิ้งท้ายกันว่าหลังนี้จบเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันต่อนะสำหรับงานต่อเติมของเราอ่าทีนี้เรามาต่อกันเรื่องของงานผนังงานผนังใครจำได้ไหมครั้งที่แล้วยังเป็นตะปุ่มตะป่ำเรียกว่าเป็นผิวดาวอังคารอะนะรอบนี้เสร็จเรียบร้อยเสร็จสิ้นหมดแล้วนะครับดูอย่างกับบ้านใหม่นะคุณผู้ชมส่วนเรื่องระบบไฟ ถ้าใครบอกว่าทำไมถึงเลือกเดินเป็นรอยแบบนี้ ไม่เรียบร้อยเอาซะเลย จริงๆไม่ใช่นะครับ ต้องบอกทำความเข้าใจกันสักนิดนึง ผนังที่เป็นอาคารพาณิชย์แบบนี้นะครับ มันใช้ผนังร่วมกันของทุกๆคูหานะครับ ฉะนั้นเราจะไปกรีดเราจะไปเจาะเนี่ย มันทำไม่ได้แน่นอนนะครับ เราจึงแจ้งเหตุผลกับลูกค้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าโอเครับได้นะครับ ซึ่งข้อดีของการเดินรอยแบบนี้ผมก็เคยพูดไว้แล้วในคลิปก่อนๆนะครับ ลองไปติดตามหาคลิปเก่าดูได้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ครั้งที่แล้วผมบอกว่า ระดับของฝ้าระดับของพื้นมันไม่เท่ากันใช่ไหมเพราะมันเป็นห้องขนาดสองคูหาต่อกันหันตูดชนกันนะครับ ทีเนี้ยผมก็ทิ้งท้ายไว้ว่ามันจะจบยังไงจบแบบไหนให้มันดูเรียบร้อยดูสวยงามใช่ไหมนี่เลยครับวิธีการที่เราเลือกใช้เห็นไหม เล่นระดับไปเลยไหนๆระดับมันก็ต่างกันแล้ว มันจะได้เหมือนฝ้าดอกนะเหมือนฝ้าหลุม ซึ่งก็ดูดูแทบไม่ออกว่างี้ดีกว่านะครับ พื้นก็เช่นเดียวกันนะ แล้วก็ตัดมามุมนี้ ตอนแรกครั้งก่อน ห้องน้ำประตูอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมที่เราบอกว่าเดี๋ยวเราไม่ต้องคิดอะไรมาก เราจับฟลิปมันเลย นี่ตอนนี้ก็เรียบร้อยเข้าไปแล้ว ดูแทบไม่ออกว่านี่คือการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับอย่างกับมันมีมาอยู่แล้วของเดิมเลย นี่นี่นี่มา แอบเปิดให้ดูสักนิดนึงนะครับ นี่ เห็นไหมว่าทำไมพื้นมันเป็นลักษณะนี้ กระเบื้องอะไรมันดูแนบเนียน จริงๆสีเนี้ยนะครับ มันคือสีทากระเบื้องโดยเฉพาะ แต่ตอนนี้สีมันยังไม่แห้ง ขออนุญาตไม่ได้เข้าไปรีวิวนะครับ เดี๋ยวมันจะเลอะเปื้อนกันซะหมดนะครับ นี่พอมามุมนี้ มุมนี้คืออะไรใช่ไหมมุมนี้คือหลังร้าน หลังร้านก็ต้องใส่ detail เหมือนกันนะครับ จะปล่อยรายละเอียดให้มันเสียเปล่าไม่ได้ เพราะว่าคอนเซปต์ร้านมาขนาดนี้แล้ว ตรงนี้จะ ดีไซน์แบบทิ้งๆไปไม่ได้นะครับ ฉะนั้นเราจึงเลือกออกแบบให้ใช้เป็นหน้าต่างบานใหญ่แบบนี้นะครับ แล้วก็กระจกที่เลือกใช้ดีไซน์ของเขาอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าบานลูกฟักนะครับ แต่ฟักที่เราใช้นะครับ ถ้าฟักแท้ราคามันก็จะสูงไปหน่อย ทีเนี้ยลูกค้าอยากจะจำกัดควบคุมงบประมาณนะครับ ให้มันอยู่งบที่ตั้งไว้ เราจึงแนะนำลูกค้าเป็นบานฟักเทียมแบบนี้นะครับ ฟักเทียมเป็นยังไงมาดูใกล้ๆก็ได้ครับตากล้อง นี่ ไอเนี่ยจริงๆอ่ะถ้าไปหาซื้อทั่วไปมันก็มีขายแหละนะครับเขาเรียกกันว่าคิ้วคิ้วลูกฟักนะครับ พี วี ซี ซึ่งเวลามาเนี่ยมันจะมาเป็นเส้นเลย สองเมตร สามเมตรนะครับ แล้วก็มาตัดมาแต่งมาติดตั้งอันนั้นก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ แต่ถ้าใครไม่ถนัดติดต่อเรามา เดี๋ยวเราจัดให้พร้อมประตูสวยๆแบบนี้นะครับอ่าตรงเนี้ย เดี๋ยวลูกค้าเขาจะนำเฟอร์นิเจอร์แบบลอยตัวนะครับมาติดตั้งแล้วมันจะอารมณ์เหมือนพวกบาร์พวกบาร์น้ำบาร์ที่นั่งเก้าอี้สูงๆอ่ะนะครับ อย่างที่เห็นแหละร้านอ่ะมันไม่ได้มีขนาดกว้างขนาดนั้นนะครับ ในทุกๆพื้นที่ในทุกส่วนเนี่ยเจ้าของร้านเราเนี่ยหรือลูกค้าเราเนี่ยนะครับเลยต้องจัดสรรในทุกๆที่นั่งให้มันได้ใช้ประโยชน์มากที่สุดเท่านั้นเองนะครับ ส่วนประตูหลังร้าน ก็สเปคเดียวดีไซน์เดียวกันกับหน้าร้านกันเลยนะคุณผู้ชมนี่จะประมาณนี้ แล้วก็มุมนี้มุมนี้เดี๋ยวแพนมาดูมุมนี้บ้างใครยังจำได้ตรงนี้เดิมทีที่ผมบอกเป็นอะไรมันเป็นบันไดใช่ไหมไอ้ตรงนี้ยังไม่มีแผ่นปิดตรงนี้เลยใช่ไหมครับคุณผู้ชมเป็นพื้นที่ใต้บันไดเป็นห้องใต้บันไดทีเนี้ยอยากจะให้มันเรียบร้อยมันก็ต้องปิดนะครับโดยผนังเบานะครับแต่ทีเนี้ย ข้างในมันมีพื้นที่อยู่ลูกค้าเราก็เสียดายพื้นที่ก็เลยบอกเราว่าอยากได้เป็นห้องเก็บของเล็กๆฉะนั้นเราก็เลยเอางานบิวเสร็จจากตรงนู้นนี่มาเติมตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นบานที่จะเข้าไปสู่พื้นที่เก็บของนะครับเปิดยังไงไม่มีที่จับเลยน้องอันนี้เขาเรียกกันว่านี่บานกดกระเด้งนะคุณผู้ชมนี่เข้าไปก็จะเป็นห้องเก็บของได้ปกติทั่วไปนะครับก็เรียบร้อยติดตั้งเสร็จสรรพเก็บงานพร้อมส่งมอบกันแล้วนะทีนี้มาว่ากันถึงในเรื่องของระบบแอร์กันบ้างแอร์ที่ท่านเห็นนะครับอาจจะงงว่าเมื่อกี้หน้าร้านมันเป็นบานเปิดไม่มีกระจกใดๆปิดกั้นแอร์ตัวเดียว สามหมื่น กว่าเนี่ย บี ที ยู เนี่ยเพียงพอเหรอน้องแอร์ไม่ทะลุออกหมดเหรอไม่นะครับเพราะว่าอะไร เดี๋ยวเราจะมีตัวพัดลมดักไอความเย็นนะครับไม่ให้มันออกนอกร้านติดตั้งตรงนี้นี่เดี๋ยวผมพามาดูจะได้นึกภาพตามผมออกนะนะครับผู้ชมนี่พามาดูนี้จะได้นึกภาพมันออกไอตัวดักความเย็นของแอร์เนี่ยมันจะติดตั้งตรงนี้ยาวเลยเป็นแนวเดียวกันนะครับมันจะเป็นลมเป่าอ่ะไม่ใช่ลมเย็นนะเป็นลมเป่าลงมาเหมือนเหมือนประตูเซเว่นอ่ะถ้าผู้ชมอยากจะนึกภาพตามผมเหมือนประตูเซเว่นเลยเป่าตรงนี้เพื่อกั้นไอความเย็นจากแอร์ที่เราติดตั้งไว้หลังร้านแล้วให้มันพุ่งมาหน้าร้านนะครับฉะนั้นความเย็นเนี่ยจะกักหมุนเวียนอยู่ในนี้ยังไงก็ไม่ร้อนอย่างแน่นอนนะครับทีนี้มาดูเรื่องระบบฝ้างานไฟของเราบ้างนะครับอย่างที่ผมบอกพอเป็นฝ้าฉาบเรียบไฟเราส่วนใหญ่นะครับในทุกหน้างานของเราจะเลือกใช้เป็นไฟแบบฝังฝ้า แอล อี ดี ส่วนการจัด volume ของไฟนะครับเราก็จัดจะจัดให้ประมาณนึงว่ากลุ่มไหนควรเป็นโทนไหนอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าลูกค้ามี reference มามีแบบที่อยากจะได้อยากจะจัดกลุ่มไฟเอง volume ของไฟเองก็แจ้งเราได้นะครับอย่างเช่นหน้างานนี้เห็นไหมตอนแรกเราจัดเป็นไฟ daylight ให้มันสว่างทางร้านไปเลยแต่ทีนี้ลูกค้าบอก ขอจัดใหม่อยากได้เป็น warm white นี่ตรงนี้แค่บางจุดพอมันจะได้ดูอมส้มนิดๆให้มันดูอบอุ่นอบอุ่นเข้ารับกับงานดีไซน์ของทางร้านนะครับในร้านน่าจะครบถ้วนกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมพามาดูหน้าร้านกันบ้างที่ครั้งที่แล้วผมทิ้งท้ายทิ้งโจทย์ไว้เลยว่าเราจะจบงานกันแบบไหนเก่าๆแบบนี้มันจะจบแล้วมันดูสวยยังไงนึกไม่ออกใช่ไหมตามมาดูกันดีกว่ามาเราพามาดูในส่วนของงานหน้าบ้านกันบ้างนะครับที่ครั้งที่แล้วนะครับไอ้ตรงเนี้ยที่มันเป็นเฉลียงชานพักปูนใช่ไหมที่มันเก่าทรุดโทรมแบบอย่างอันนู้นก็ได้นะครับสภาพตอนแรกมันเป็นอย่างนั้นเลยแล้วผมก็ทิ้งโจทย์ไว้ว่าแล้วเราจะเก็บงานยังไงให้มันดูเรียบร้อยดูสวยงามใช่ไหมไม่ต้องคิดอะไรมากนะคุณผู้ชมขัดเตรียมผิวกันเลยนะครับแล้วก็ติดตั้งมาและแนงเข้าไปทาสีเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วก็ติดตั้งเป็นไฟกล่อง แอล อี ดี แบบนี้เข้าไปสักสองจุดนะครับส่วนด้านหน้าทางลูกค้าเราก็อยากจะเพิ่มเป็นหลังคากันสาดนะครับเป็นเมทัลชีทแบบแผ่นม้วนเพราะว่าลูกค้าเราคำนึงถึงลูกค้าที่จะเข้าร้านนะครับในอนาคต กลัวเดี๋ยวจะเปียกปอนเวลาฝนสาดแต่สิ่งที่สำคัญนะครับการต่อเติมกันสาดแบบนี้ต้องคำนึงเลยอย่าเลยพื้นที่เด็ดขาดนะครับไม่งั้นมันจะมีผลในเรื่องของข้อกฎหมายแล้วนะครับคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาสรุปทั้งหมดทั้งมวลกันนะครับในเรื่องของงานดีไซน์ของอาคารพาณิชย์ลักษณะนี้กันนะครับมาสรุปภาพรวมของงานดีไซน์กันทั้งหมดทั้งมวลของหน้างานนี้กันนะครับเพื่อมีลูกค้าท่านใดนะที่อยากคิดอยากจะต่อเติมอาคารพาณิชย์เก่าๆแบบนี้นะครับคือลักษณะกายภาพของอาคารพาณิชย์เนี่ยมันส่วนใหญ่นะมันจะมีลักษณะแคบแต่ว่าลึกใช่ไหมฉะนั้นการจัดสรรที่นั่งของลูกค้าเนี่ยที่จะเข้าร้านนะครับ หากท่านใดเนี่ยเลือกรับให้ทางเราหรือเป็นรูปแบบบริษัทก็ได้ให้ต่อเติมดูแลงานก่อสร้างทั้งหมดนะครับข้อดีก็คือเขาจะคิดคิดแทนเราเลยก็ว่าได้นะครับในเรื่องของ waste space นะจะซีเรียสมากๆในเรื่องของ waste space จะไม่ให้มีเกิดขึ้นเลยนะครับการเสียพื้นที่ในส่วนต่างๆทุกอย่างต้องใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับต้องใช้พื้นที่ให้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับผมเลยซีเรียสเรื่องนี้มากนะครับพยายามอยากจะย้ำว่าที่ราคาทุกอย่างนะครับมันมีต้นทุนมากกว่าผู้รับเหมาแบบทั่วไปเนี่ยมันเพราะเหตุใดประมาณนี้นะคุณผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวตัดมาดูตรงนี้นิดนึงอะไรเนี่ยอันนี้ของตกแต่งร้านลูกค้าเหรอไม่ใช่นะอันนี้ของทีมงานผมโอ้โหซื้ออะไรกันเยอะแยะต้องบอกงี้ location ตรงเนี้ยมันใกล้กับนนเบเกอรี่อ่าสำหรับใครสายขนมเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีเลยนนเบเกอรี่นะครับตรงเนี้ย ใกล้มากๆเดินไปไม่กี่ก้าวเองไม่กี่ สองสามร้อยเมตรมั้งก็ถึงร้านนนเบเกอรี่แล้วนะฉะนั้นพลาดไม่ได้ที่จะซื้อกลับไปนะครับผมก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่อยู่ละแวกนี้โซนนี้หรือมาเที่ยวแถวนี้พอดีนะครับอยากจะแวะเวียนเข้ามาดูงานออกแบบ renovate ของเรานะครับที่หน้างานนี้แล้วเดินซื้อขนมปังที่นนเบเกอรี่ใช่ไหมอาจจะติดคอนี่เดินมาอุดหนุนลูกค้าผมได้นะครับลูกค้าผมเนี่ยเปิดเป็นร้านบิงซูไอศครีมแล้วก็น้ำชงนะครับมันจะได้คล่องคลอนะครับจะได้กินอย่างมีความสุขชมงานออกแบบต่อเติมกันไปนะครับส่วนใครที่สนใจนะครับอยากจะได้งานแบบนี้เลยมีตึกอาคารที่ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เลยอยากจะเริ่มกลับมาพัฒนาแล้วนะครับอยากจะเปิดร้านอะไรในฝันสักหนึ่งร้านนะครับก็ฝากบริษัทเราไว้ด้วยนะครับ Three Concept Development and Construction นะครับเราดูแลเรื่องอะไรบ้างก็ดูแลตั้งแต่งานออกแบบนะครับดีไซน์แล้วก็เขียนแบบเพื่อยื่นขออนุญาตก่อสร้างนะครับออกแบบรับเหมาต่อเติมก่อสร้างอาคารบ้านพักอาศัย renovate หรือแม้กระทั่งงาน built-in นะครับเราดูแลให้ครบวงจรจริงๆนะฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชม Three Concept ให้มากกว่าคำว่าต่อเติมครับบ้านคือความฝันให้เราช่วยสานฝันให้คุณสิครับขอบคุณครับลาไปก่อนบ๊ายบาย